เฮ้ยผีมาแล้วผีมาแล้วเอ้
เฮ้ย
ส่งฮอนซูเตอร์ไป
ยอย่าเหี้ยโดนแข็งเลย เหี้ยโดนแข็งเลย
คนติงกูเนี่ยสัตว์
สวัสดีครับอยู่กับผม DewX นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม ICE SCREAM Horror นะครับ ก็จะมีวันนี้จะมีแขกรับเชิญมีเซเอ็มเซต้าแล้วก็เซโอนนะครับไปทุกคนเราก็มาลุ้นกันอีกทีว่าใครจะได้เป็นผีนะครับกุลูกุลู เอาละนะเริ่มมานะ มาแล้ว ใครได้เป็นผีวะ เฮ้ยผมไม่ได้เป็นผีนะทุกคน
แต่ผมไม่ได้เป็นไง
ใครเป็นผีวะ
ผมไม่ได้เป็น
ไปทุกคนรีบหาของรีบหาของเลยรีบหาของเลย
Let's go.
เสียไม่ได้เป็นผีด้วยเปล่า เฮ้ยผีมาแล้วผีมาแล้ว
ส่งฮอนซูเตอร์ไป
เฮ้ยอย่าเหี้ยโดนแข็งเลย เหี้ยโดนแข็งเลย
คนติงกูเนี่ยสัตว์ เร็วดีเออ
ทุกคนเราต้องรีบลงไปชั้นล่างนะครับทุกคน
หา
<laughs> ผมไม่ได้นะครับ
โอ้
ไปทุกคนผมจะมุดละผมหนีละ ผมจะหนีแล้วทุกคน ผมไม่อยู่แล้วเฮ้ยมัวแล้วเฮ้ยมาห้องเดิมเฮีย นี่ต้องมุดไปทางนี้ทุกคน เสมได้เป็นนะครับเสมก็คือคน คลิป part หนึ่งนะครับ <laughs> เสตายังไงไม่รู้นะครับโดนเสเอ็มไล่เลยหรือเปล่า มาเซลอยู่ไหนอะ
ผมอยู่ที่ท่อเนี่ย
ห้องนี้เป็นกุญแจนะครับต้องใช้คีย์การ์ดเหมือนเดิมนะครับทุกคน
ตอนนี้ผมลงมาที่ห้องข้างล่างครับห้องชั้นล่าง
ไม่ผมก็ลงมาชั้นล่างแล้ว มาผมเจอถังน้ำมันผมเจอถังน้ำมัน ผมเจอถังน้ำมันนะทุกคน
เดี๋ยวผมหาไอติมมันครับ
เอ๊ะ
ผมเจอกุญแจผมเจอกุญแจ
เมื่อกี้ผมมาทางไหนวะทุกคน
กุญแจทำอะไรสั่นเนี่ย เอ้ย
เฮ้ยทุกคนผมจะขึ้นไปชั้นบนนะ เดี๋ยวขึ้นชั้นบนได้ ผมต้องรอตรงนี้ทุกคน เอ้ยใช่ตรงนี้ไหมไม่ใช่นะครับทุกคน
คุณดิวครับคุณดิวครับมากุญแจหน่อย
ไหนเซเว่นอยู่ตรงไหน
อยู่ที่ห้องไอติมเนี่ย
เป็นนึง หาวิธีขึ้นไปชั้นบนก่อนตอนเนี้ยเราอะ
ขึ้นไปชั้นบนก็ห้องข้างนี่ครับ
แป๊บนึงผมจำไม่ได้ดิ สับสนนะครับเกมนี้ทุกคนในทางนี้นะครับ ไป
นี่
เริ่มเกมมาผีก็เอาเลยนะครับเฮ้ยผีชั้นล่างทุกคน ผีชั้นล่าง ผมอยู่ชั้นบนนะเซเว่น
ผมชั้นล่างเลย หมดละปัญหากูละ ไปได้แต่ผมเอาไอติมใส่ในนี้ก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ มาตรงนี้ทุกคน
Let's go
ผมจะเอาถังน้ำมันไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนทุกคน มีเวลาแค่9 นาทีเองนะครับทุกคน
นี่ไงทีม
มาทุกคนเมื่อกี้ผมเจอเป็นคีย์การ์ดนะครับเฮ้ยใครอะ <laughs> มาผมขอแล้วกัน
เอา
ทุกคนผมจำห้องที่ผมลงไปไม่ได้ ตรงนี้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 
เฮ้ย
เซต้าตามมาเซต้า เซต้าโดนเลยหรือเปล่าเซต้าโดนครับเซต้าโดนผีนะครับ ไปทุกคนเราจะรีบลงไป
นี่ทำอะไรได้ครับไอ้ ไข่ควงครับ
เฮ้ยนี่เซโอนว่ะเซโอนอยู่ที่เดิมดิอยู่ที่เดิมดิ นี่ผมมาแล้วผมมาตามผมมาตามผมมา ตามผมมาเลย
ไอติมอยู่ในห้องนะครับ
ห้องคีย์การ์ดอยู่ตรงไหนวะ
อยู่ข้างบนครับ
ไหนข้างบนตรงไหน
ข้างบนเราก็ขึ้นไปข้างบนนะครับ
นี่มาตามผมดูมาตามผมดู แล้วตรงนี้คืออะไรยังไง ต้องใช้คีย์การ์ดใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ้าไม่ได้
ไม่ใช่ที่เอ้ย หัวโคตรมันนี่
เซโอนโดนหรือเปล่า เซโอนโดนใช่ไหม
ใช่ครับผมโดนแช่แข็ง
เซโอนโดนแช่แข็งนะครับทุกคนผมต้องรีบหนีนะ
มาแล้ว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 
ผมขึ้นท่อข้างบนนะ
โอ้
มันต้องเอาไว้ตรงไหนวะมันมีชีวิตให้ด้วยเหรอ
ทำไมเสียได้มันเหลือครึ่งหัวใจครับ
เฮ้ยทุกคน ตรงนี้ ผ่านมาตรงนี้เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมลองเอาทางนั้นมาใส่ดู ได้หรือเปล่า ยังใส่ไม่ได้นะครับทุกคน เราต้องมีกุญแจรถหรือเปล่า ไป ทุกคน เซโอนโดนผีดักหรือเปล่า ใช่ไหม
นี่เคลียร์นี่เคลียร์เดี๋ยวเคลียร์ กัช
ที่ผมถือนี่ใช่คีย์การ์ดปะ
ไม่ใช่ครับอันนั้นไม่ใช่ อันนั้นของปลอมครับ
นี่ไม่ใช่เปิดอะไร
ผมนี่ของจริงครับผม ไม่รู้เหมือนกันครับ
ใช่เปิดอะไรวะ
ห้องนี้ไม่ค่อยมีอะไร
เอาแล้วกูทิ้งทำไมเนี่ยวอต เซโอนเจอของยัง
ผมยังไม่เจอนะ
เหลือ5 นาทีนะเซโอน
เกมไวจังวะ
เกมไวจริงเฮ้ยใครอยู่ตรงหน้าผมวะ เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ไม่มีกุญแจเซโอน
เอ้ยเดี๋ยวนะหนูผมจำได้ว่าผมทิ้งกุญแจไว้ที่ ไหนวะ
นี่คนไอติมนะครับ เราต้องเอาไปใส่ เอ้ยนี่ใครอ่ะ
กุญแจ
<laughs> สภาพเซต้าเป็นแบบนี้เลยครับทุกคน
นี่กุญแจกุญแจ นี่กุญแจ
รีบไปใส่เลยรีบไปใส่เลย
นะครับตรงไหนครับ
ผมหาที่ใส่ไอติมอยู่
คุณจะพูดไหน
เซต้าโดน ผีเล่นงานนะครับทุกคน
เอ้า กูโดนแช่แข็งนะทั้งที่ยังไม่เจอผี
เฮ้ยแล้วตรงนี้เอายังไง
เฮ้ย
เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้ทุกคนใช่หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ
มาดิสัตว์ มาดิสัตว์
เซต้า
มาดิสัตว์
เฮ้ยเซต้าช่วยกันหาของดิ
มาดิสัตว์ เอาไอ้เหี้ยผมโดนตี
เฮ้ยใครตาย
ผมโดนตีตีนึง เหี้ยแม่งเอาไอติมโปะหน้ากู
ใครโดนอะไรใครโดนอะไร
ผมโดนตี ไม่เอาไอติมโปะหน้าผมทีนึง แล้วผมโดนตีทีนึง
ทุกคน
ผมล้มไปแล้ว
ผมน่าจะขึ้นไปชั้นบนนะครับทุกคน น่าจะเป็นห้องนี้นะครับทุกคน
ตอนนี้ผมหาห้องกุญแจไม่เจอเนี่ย
มันหายากจริงๆใช่ไหม
ไอ้ตู้ ที่มันเป็นกุญแจน่ะ
นี่ทุกคนเราเอาไอติมมาใส่ตรงนี้นะครับ นี่ใส่ได้หนึ่งนะทุกคน อ้าวเหี้ย ผีตัวกู เอ้ย
เดี๋ยวไม่ใช่ ไม่ใช่
เอ้าทุกคนผมโดนอะไร
โดนผีตีเลย
เอ้ยผมโดนแปะไอติม อะไรวะ ทำไมพีแล้วผม ทำไมผมไม่โดนแบบนี้อ่ะ เอ้ย CM พัฒนาหรือเปล่า
พัฒนา
CM พัฒนานะครับทุกคน อย่าโดนแข็งเหี้ย
กูยังโดนแช่แข็งเลยชาติหมาเลย
เสียว่าตามหลังผมมาใช่ไหม
ผม
เสียว่าตามหลังผมมาใช่ไหม
โดนผีจับ
สวยสวยสวยเดี๋ยวพี่จับนั่นแหละกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว
เอาไอ้เหี้ยเอาคนอื่นผมประโยชน์นี่หว่า
นะผมไม่อยู่แล้วทุกคน
ฮะผมปรับผีได้
มันปรับได้เหรออ๋อเมื่อกี้นะทุกคนที่มันให้ เรากดให้โดนสีเขียวนะครับทุกคน ผมได้แต่กูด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 นะครับ
ได้สีเขียวมาเยอะแยะแล้ว
ให้ทุกคนหาของกันก่อนนะครับ
โอ้ยเหี้ยตกใจ
เวลาแค่เหลือแค่3 นาทีเองนะครับทุกคน แต่ผมจำได้ว่าผมเจอไอศครีมอยู่ตรงที่แบบ
ไม่ใช่วะ
มันเป็นท่อนะครับทุกคน
นี่หรือเปล่า
อยู่นอกตรงไหนวะ อ้าวเหี้ยเหี้ยเสียทามทักมานะครับโดน ปล่อยผมเถอะปล่อยผมเถอะ
นี่ไงติมนี่ไงติม ไอติมอันนึงอยู่ในท่อระบายน้ำตรงตีนนี่
ทุกคน โอ้ยเหี้ย
เอาคนอื่นตายเหรอ
ผมตายทุกคน
ไอ้เหี้ยชิบหายกู
สีมันพัฒนาว่ะทุกคน ไปนะทุกคนเหลือ2 คนนะครับ
ไม่ได้ละ
เหี้ยเอ้ย
ผมเจอปืน แต่ปืนช่วยคุยไม่ได้ผมไม่เก็บ
เอ้ยมันเอาอะไรวะ เฮ้ยผีมันเอาอะไรไม่รู้ทุกคน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เหี้ยผีพัฒนานะครับทุกคน
แล้วก็ไม่อยากรู้ด้วย ทางไหนวะ
ทำไม part 1ไม่โหดแบบนี้วะ เหี้ย part 2โคตรโหดเลย CM อะ เฮ้ย CM มันตรงไหนวะมันไปไม่ได้นะเปล่าตรงนี้ น่าจะเป็นประตูลัดของผีนะครับทุกคน ตอนนี้เซออนกับเซต้าอยู่ไหนไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมตามหาก่อน
อันนี้ผม มันชุบเอ้ยเหี้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
นี่ทางขึ้นไปชั้นบนอยู่ชั้นบนกันใช่ไหม เสียมเป็นผีโคตรตึงเลย
โอ้เชี่ย
นะคน เสียอ้นโดนใช่ไหม
ใช่ครับผมเดี้ยง แล้วกูเดี้ยงได้ไงวะผมกด perfect ไว้แบบเกือบทุกรอบแล้ว
เซต้าตรงนี้นะครับทุกคน เซต้าตรงรถนะครับ
เมื่อกี้ผมกด perfect ไว้เกือบทุกรอบนะแต่ทำไมกัน
เซอ้นตายใช่ไหม
ไม่ครับตอนนี้ผมเป็นผีอยู่
เซอ้นก็ตายแล้วนะครับทุกคน รอบนี้ผีโหดจริง
ถ้าผมได้เป็นนี่บอกเลยทุกคนแบบไม่รอดแต่ต้นคลิปแล้ว Time is the most
ตัวนี้น่าจะเป็นทางผ่านหรือเปล่าตัวนี้
นี่ครับ Your speed of movement has increased มาไม่ออก because of news
แต่มันหาของยากจริงใช่ไหม
ครับ
ถ้าจะผ่านนี่ผมบอกเลย
ต้องคนที่เล่นบ่อยจริงๆนะครับ
ต้องคนที่เล่นบ่อยๆนะครับทุกคน
ต้องจำจุด
เซต้าเอาอะไรใส่วะ
น้ำมันนะผม
เซต้าเอาน้ำมันใส่นะครับทุกคน
ต้องจำจุดที่ของอยู่ในนั้นต้องจำให้หมดนะครับ
นะทุกคนเราตามเซต้าไป <laughs> ดูสภาพเซต้านะครับไอศครีมเต็มตัวเลย เอ้ยมีทางขึ้นไปข้างบนด้วยเหรอ
อีก15 วินะครับ
ผมกำลังรู้เนี่ยทุกคน เอาแล้วตอนนี้ผมเสียละ
เหลือ10วินะครับ
เดี๋ยว10 วินะทุกคนผมจะแพ้แล้วนะ
เหลือ5วิครับผม
เหลืออีก 5
หมดเวลาแล้วครับผม ทุกคนหมดเวลาทุกคนวางของได้ทีนี้เอามาสืบนะครับ
สีเอ็มโคตรตึงเลย ใช่ไหม ตึงจริงตึงจริง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ